ดีไปต่อตามลมหายใจ หายใจเข้า ดี ขึ้น เป่าลมดูดหน้าท้อง ไปเรื่อยๆนะคะ และหายใจเข้าทางจมูกค่อยๆหย่อนจมซี่โครงลง สาม ดีงาม หายใจแตะและขึ้น สี่ ห้า หก สอง หายใจเข้า นับสาม สี่ ใจ ดี กลับมาทีละข้อต่อ เหยียดขา ค่อยๆจมศีรษะลงด้วย เหยียดขาไว้ หายใจเข้ากลับเข้ามา อืม เปิด ลง เหยียดขาซ้ายให้ได้ พยายามไม่งอเข่านะคะ hip square ลงต่ำเท่าที่ hip ยัง square อยู่ ขออีกหนึ่งรอบ เปิดสะโพกอยู่ตรงกลาง เหยียดขาและลง ข้างลากขึ้น เยี่ยม หายใจเข้าโฮไว้ และลงด้วยลมหายใจออก ดีนับสี่หายใจเข้า ขึ้นเก็บคาง ลอกสติกเกอร์ โฮไว้ด้วยลมหายใจเข้าและลงด้วยลมหายใจออกนะคะ และสุดท้ายหายใจเข้า ขึ้นไปโฮไว้นิดนึง หายใจเข้าลึกๆ ลงด้วยลมหายใจออก และลากขึ้นมา เหยียดแขน เป่าลมช้าๆ หายใจเข้าโฮไว้หลังตรง ดึงอกไปข้างหน้า เป่าลมลง ทีละข้อ ดีนั่นแหละ ค่อยๆเลื้อยลงช้าๆทีละข้อนะคะ ไปต่อขึ้นด้วยลมหายใจออก โฮไว้ด้วยลมหายใจเข้า เหยียดแขนให้สุด และลงด้วยลมหายใจออกนั่นแหละ เก็บคางม้วนสะโพก ไปต่อนับสองลง ดี สุดท้ายหายใจเข้าและขึ้นเป่า โชกแขนตลอดเวลา หายใจเข้าโฮและลง ม้วนลากขึ้น เหยียดแขนดึงอกสูง หายใจเข้าโฮและลงค่อยๆวางขาวางท้องทีละข้อ เยี่ยมได้ ลากขึ้น เชิดอก เชิดอกสูงๆ หายใจเข้าโฮไว้ และเป่าลมวางขาวางหลัง ล่างหลังกลางหลังขึ้น ฮึบ ดึงอก พยายามให้หลังโค้งน้อยๆ หายใจเข้าและวาง สี่ สาม ดึงอกไว้ สอง ขาต่ำได้แต่ขออกดึงมาให้หลังตรง นั่นแหละ หนึ่ง และค่อย หายใจออกขึ้นมาก้นแน่นๆดูดหน้าท้องเยอะๆหน้ามองตรงไปได้ ดีหายใจเข้าลงวางทีละข้อ ขอก้นแน่นกว่าเดิมหายใจออกมาลากขาขึ้น ลงขึ้นฮึบ ก้นแน่นๆนะลงค่ะ แขนเหยียดตรงไว้เหยียดตรงเหยียดแขนกดบ่าและวางค่ะ ขึ้น ยกขาดูดก้นแน่นๆลงสูดหายใจเข้า หายใจออกขึ้นตามลมหายใจเราได้เลยนะไปต่อ และขึ้นค่ะอืบ สี่ ก้นแน่นๆก้นแน่นๆหก และเหยียดฮึบเหยียดช้าๆอย่าให้ตัวด้านบนขาจากก้น ไปต่อค่ะอึบดี เหยียดไปใช้แรงจากขาล็อกหน้าท้องแน่นๆโฮไว้ตอนเหยียดเป่าลมให้สุดอึบ คลิกคลิกเหยียดไป ไปต่อขออีกสาม คลิกคลิกเหยียดสอง คลิกคลิกเหยียดและโฮสิบเก้าก้นแน่นไว้ค่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ใจนะคะเท้าถีบบาล่าง ขาชิดกันเข่าค่อยๆแทงขึ้นมือกำ อ่ะยกก้นขึ้นแทงเข่าให้นิ่งแทงเข่าลอดบาไว้และเก็บก้นมาเก็บก้นมาข้างหน้าเยอะๆอ่าก้นเก็บ และก็ค่อยๆวางก้นลงเก็บคางเก็บคางไปด้วยเก็บคางหลังจะได้ไม่แอ่น โอเค ทีนี้ค่อยๆลากเข่าขึ้น ดีให้ smooth เก็บก้นมา เยี่ยมและเก็บคาง เก็บก้น วางก้นลงตรงนั้นแล้ว โอเค เท้าวางบาล่างหนึ่งสองดึงเข่าขึ้นครึ่งทางมองบาบนช้าๆค่ะ มองบาบนไว้ส่งเท้าไป เอาที่เราเห็นตลอดเวลานะอ่ะเสร็จแล้วดึงสะโพกมาเก็บสะโพกมาด้านหน้าเยอะๆมาหาบาที่เราถือนั่นแหละ หายใจค้างและเก็บคางค่ะ และค่อยๆหย่อนก้นลงมองเท้าเอาเท้ามาบาล่าง สองข้างกดก้นลง วาง โอเคสวยงามต่อกดลงฮึบ อ่าเปิดอกไว้ค่ะและคืนช้าๆดี นับสาม และค่อยๆคืน สี่ ดีงามกด คืน สาม สอง เหยียดแขนไว้ และ return ช้าๆ นิดหนึ่งและลง สี่ ขึ้น เกร็งท้องแน่นๆ และวาง ห้า ฮึบ หก เกร็งท้องเข้าไป และวาง ช้าๆ เกร็งต้านนับสี่ อืม ขมิบก้นต้านไว้ไม่ให้ตัวเราพลิก นับห้า ดีค่ะ หายใจและขึ้น ขึ้น ฮึบ เจ็ด ขึ้น บิดล็อกสะโพก ดี บิดให้ได้เยอะที่สุด สี่ ทีเดียว เกร็งหน้าท้องให้เยอะ และ return กลับมา สอง หนึ่ง ขอ pulse แปดทีมา ขึ้น อึ๊บ ขึ้นสูงหน่อยได้ค่ะ และ pulse ลง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และค่อยๆวาง สอง อึ๊บ สาม สี่ ทีเดียว อึ๊บ ห้า ค่อยๆวาง แตะเบาตัวขึ้นแนวดิ่งยาวๆ และโฮไว้ แปดวิ อึ๊บ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางแป๊บหนึ่งขอเผาเข่าขึ้น เพาส์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางช้าๆ สี่ ห้า และวางลงช้าๆ ค่อยๆขึ้นช้าๆ เป่าลม เชิดอกดึงอก สี่ C curve spine แล้วก็ค่อยๆเปิดจากสะโพก เท้าลอยไว้ได้ และขึ้น เป่า ขออีกสามที ลง C curve กึบ และขึ้น เป่าได้ค่ะ มือที่อยู่ด้านหน้าค่อยๆเปิดขึ้นศีรษะ ขอมือซ้อนกันไว้แบบเดิมเลยค่ะ แบบเดิมแบบเดิม แล้วก็ค่อยๆใหม่ ลง เกร็งหน้าท้องม้วนข้อสะโพก เปิดขึ้นหายใจ เป่าลมปิดลง เก่ง หนึ่ง ดี ฮึบ สอง สูดหายใจ ล็อกหน้าท้องไว้ให้ได้ อึ๊บ สาม สี่อึบ ดี ลง ค่อยๆลงเก่งหน้าท้อง และขึ้น ฟิกชิ่งดูดสะบัก อึบ ลง ขึ้น รอบที่สามไปต่อค่ะ ฮึบ ขวา และซ้าย ขึ้น รอบที่สี่ กลับมา ฮึบ ดูดสะบัก เปิดอก เปิดอก ดี สอง เปิด หายใจ เป่าลม ดึงอกขึ้น ดึงอกไป สาม เปิดขึ้นเกร็งหน้าท้อง วางลงมาและดึงขึ้น สี่ ห้า ไปต่อสู้โน้มตัวมา อึบ และขึ้นไปค่ะ ไม่ตก เจ็ด ทีเดียวสูด เปิด และแปด และวางลงมาสูดหายใจเข้า ขึ้นนับ เก้า และสุดท้ายลง ขึ้นดึงขาไว้ โอ้ ห้า สวยงาม เปิดเอนมา ขึ้นสองข้างเท่ากัน หก อึบ ดี อกเปิดไว้ เจ็ด สูดหายใจ แปด และลงไปค้างไว้นิดนึง นิดนึง ขึ้นมาสองข้างเท่ากัน อึบ อ่ะ และเปิดแขนขึ้นเหนือศีรษะ อึบ แขนเหยียดไว้ กดหนึ่ง สอง สาม ดี ศีรษะตรงแกนกลางกระดูกสันหลังค่ะ สี่ อึบ ห้า ไปต่อหายใจ หก สองที่ เก่งท้องไว้ เจ็ด ห้า ดี ผลักตัวลงมาอีกนิดนึง เอนลงมาอีกนิดนึง อึบ หก เจ็ด แปด อึบ เจ็ด ดีค่ะ ไปต่อค่อยๆลาก อึบ แปด ล็อกหน้าท้องไว้ เก้า และขึ้นมาเปิดค้างไว้ ข้างล่างกดแน่นๆ สิบ เก้า แปด เจ็ด เก่งก้นเยอะๆ หก เก่งหน้าท้องด้วยล็อกไว้ ห้า สี่ สาม สอง pulse ค่ะ เล็ก และเปิด หนึ่ง กระชากน้อยๆ สอง ตอนมันลงเราปล่อยให้มันลงนิดเก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม ยกก้นไว้ค่ะ ไม่ให้ก้นตก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดี ทีเดียว ทีเดียว ยก และค่อยๆวางช้าๆช้าๆช้าๆขึ้น และวางช้าๆ เกร็งท้องต้านไว้นับสามอึ๊บ ลงช้านับสี่อ่ะทีหนึ่งได้ทีหนึ่งได้ อึ๊บ และวางไม่ให้เบี้ยวนะคะ ไปต่อแปด หายใจ เก้า ฮึบ สิบและค้างค่ะ เก้า แปดเปิดก้นขวานิดนึง ก้นขวาตก เออ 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 นั่นแหละ สะโพก สะโพกขวาตกนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาครึ่งทางและเพาส์ สิบ เก้า กลับมาอีกนิดนึง อึ๊บ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ถีบสุดและลากขาขึ้นมาแขนเหยียด เพาส์และเออ พอสไว้นิดหนึ่ง ขึ้น โฮไว้สองวิ ลากขึ้นสองขาเหยียดตรง ชี้นิ้ว พอยเท้า ตัวไม่บิด เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งตัวอยู่ตรงกลางไว้ อกอยู่ที่เดิม อึบ ลากไปแค่ขา ขออีกทีหนึ่งสุดท้าย อึบ เก็บก้นขึ้นไปล็อกตัว สาม ลำตัวล็อกไว้ สูด อึบ ปิดนับสี่ หายใจ และปิดมาเป่าห้า แปดทีแปดทีสูดหายใจเบรกไว้ อึบ ใช้แรงจากอกหน้าไหล่ลากมาหก สูด อึบ เจ็ดทีเดียว และลากมาโอบ สวยงาม สาม ดีท่านี้ขอสิบที สี่ สูด เป่า ห้า เก้า และเปิดมาค้างไว้นิดหนึ่ง ค่อยๆชูแขนขึ้นทีละข้างได้ค่ะ อ่ะ ขอ ขอทีละข้างอีกข้างหนึ่งรั้งเครื่องไว้ อึ๊บ อ่ะ ชูไว้ให้แขนอยู่ระนาบเดียวกับหู แอบดึงไว้ด้วย สอง อึ๊บ สาม เก้า และค้างไว้เปิดมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ค่อยๆขึ้น หก เจ็ด แปด เก้า และสุดท้ายค้าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แป
ไปไม่สุดนะพี่ทุกคน
ด ได้ค่ะ เท่าที่ได้ อึ๊บ เก้า ใช่ โฟกัสให้แขนไม่เยื้อไปด้านหน้า สิบ โอเค สี่ มีเครื่องมีสปริงช่วยเราอยู่แล้ว ถ้าเราหาจังหวะ ห้า ถ้าเรา challenge ขึ้นด้วยการทำช้าลงนิดหนึ่งได้ นับหก สูดหายใจ อึ๊บ เจ็ด สามที่ แปด แปด ดี ล็อกข้อมือ เก้า หมุนจากหัวไหล่ไว้ค่ะ ทีเดียว สิบ ฮึบ หก ลงมา มีแรงต้านเก่งต้านไว้ แล้วก็ใช้ที่ต้านลากขึ้นไป แปด สองที่ ฮึบ เก้า สิบ ฮึบ สาม ดีงามไปต่อ สี่ สวยค่ะ ฮึบ หก ม้วนไว้ สูดหายใจลากขึ้น สี่ ช้าๆลง อึ๊บ ห้า ลงเท่าที่ไหวก็ได้ ดูดหน้าท้องไว้ อึ๊บ หก ตอนที่เราจะขึ้นนะคะ เราเขมวขึ้นมาก่อนเลย เจ็ด แปด สองที่ เก้า ทีเดียว อึ๊บ โอเค